สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องัเพื่อนทุกคน
สวัสดีคร บ
วันนี้มาพบปานิดกับลูกชายอีกนะคะทางช่องม้าพาอีท วันนี้ปานิดทำผัดซีอิ๊วทะเล มีหมึกมีกุ้ง มีหมู เส้นใหญ่
มีหมู
มากินด้วยกันค่ะ
น่ากินมากเลยชามใหญ่ๆเลย
มากินด้วยกันค่ะ ชามใหญ่ๆ
กินกัน
ไม่กินน้ำก่อน
นี่อันนี้ กุ้ง สดๆเลย กินด้วยกันครับ นี่อันนี้คือปลาหมึก เป็นหมึกสาย น่ากินมากตัวใหญ่มากเลย มากินด้วยกันครับ
เป็นไง
อร่อย
อร่อย
อร่อย ดูผัดมายังร้อนๆอยู่เลยครับเนี่ย
ต้องเสร็จ ต้องผัดเสร็จ
อันนี้ผัดแล้วก็ ปรุงมาในกระทะเลย
ปรุงมาพร้อมเลย
อร่อย อร่อยมันได้เป็น แบบทะเลบ้าง อร่อย อร่อยมาก
กุ้งสดเนาะ กินด้วยกัน ปื๊ด
ทำใหญ่มาก
ทำโต
กินเต็มอิ่มเลยวันนี้ อร่อยไหม อร่อยอร่อย ปลาหมึก
โอ้จำเกินปากแม่
อืม อืม กัน
อืม นะ
ร้อนๆเลยคุณผู้ชมควันยังออกเลยเนี่ยเพิ่งทำมาเสร็จ อร่อย เยอะกินไม่ต้องกลัวหมดดู หัวกุ้งนี่มีมันด้วย กินได้ทั้งหัวคุณผู้ชม อร่อยมัน เนาะ เยอะมาก ใจ
ใส่พริกเยอะไปไหม
ผัดซีอิ๊วนี่ต้องเน้น หวานๆเนาะกินหวานๆอร่อย ของน้ำกรอบนะ ค่อนข้างหน่อย อร่อย
ค่ะ
ดูกันว่าจะหมดไหม <laughs> เยอะมาก กุ้งปลาหมึกเยอะมาก อันนี้ มันอ่ะ กุ้งมันมากหัวมันอ่ะ มันสดอยู่เลยเนาะ มันเต็มหัวเลย
เดี๋ยวก็น้ำมันค่ะ
ใส่ไข่ด้วย <coughs> ไข่ ใส่ไปหอม มัน
ใส่พริกปรุงมาเลยมันออกเผ็ด
กุ้งมีหน้าทั้งหัวคุณผู้ชม ไอ้ตรงขาเขินกินได้หมดเลยมันหัวมันเคี้ยว อร่อย
นี่กุ้ง
เนี่ยควันออกเลยคุณผู้ชมเลย
ยังร้อนๆอยู่
ร้อนๆนะ มัน เป็นปลาหมึกสาย หนึบ เหนียวหนึบ
ไม่เผ็ดค่ะ ใส่พริกผัดไปด้วยเยอะอ่ะ
อืม
อร่อย อร่อยไม่ได้คุยเลย <laughs> อร่อยเลยไม่ได้คุยเลย
อืม
อร่อยเพื่อน หิวด้วยเลย ไม่ว่างคุยเลย
อืม ถ้าอยากกินก็ ถ้าไม่ซื้อกินก็ไปทำเองก็ได้ ทำไม่ยาก อันนี้ <coughs> ม้าผัดเอง ง่ายๆกระจายม้าเลย เนื้อแล้วกระเทียมเส้น ซีอิ๊วดำ ใส่หมูใส่ไก่แล้วก็แล้วแต่คนชอบกินเลย ง่ายๆอันนี้ใส่เป็นกุ้งกับปลาหมึกนะอยากกินทะเล โอ้ยยังเหลือเยอะอยู่เลยเนี่ยกินกุ้งไปเยอะมากเลยคุณผู้ชมเลย กุ้งยังเหลือเพียบเลย
ใส่กุ้งใส่กุ้งหลายอยู่
สะใจอะทะเลวันนี้สะใจเลย เนื้อกุ้งใสอยู่เลย
กุ้งมันสดนะ
แต่ปลาหมึกเนี่ยถ้าโดนความร้อนจะหดหน่อย ตอนถ้าตัวก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยโดนความร้อนมันหด แต่ไม่เละนะเป็นหมึกสายไม่ค่อยเละ เหนียว
เผ็ดพริกป่น
นี่ตรงก้นกระทะมาแล้ว มีเกรียมๆนะ หอม เนาะ
ชื่นใจ
หอมก้นกระทะมันหอมมาก
หอม ไง
โอเคเลย อร่อยมากวันนี้ สะใจ
สะใจ
สะใจเลย
วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากับลูกชายนะคะเป็นกำลังใจให้กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ดูกันนะคะวันนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ